อ่า อันนี้เป็น เสกของหายนะครับ เสกของหาย นี้มาจากเมืองจีนนะครับ ซื้อเข้ามาร้อยห้าสิบ นี่เป็นกล่อง กล่องไพ่ธรรมดาครับ เปิดยากมาก เปิดยากมาก ขอหาของก่อนครับ ไว้ผมเป็นไพ่เสี่ยงๆเนี่ย ใส่แล้วมาหายหมดครับ ใส่ลองใส่ไพ่ครับ ไพ่ เอ่อ เป็นไพ่นินจา นี่ นี่ใส่ไปด้วยนะ ใครมันจะหายไปหรือเปล่านะไปดูนะครับ มีไพ่หนึ่งสองปิดครับ เสกเสก หาไปแล้วครับ